เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ผมจะบอกไว้ก่อนว่าผมจะข้ามตอนที่ตรวจรถนะครับ เพราะว่ามัน ตรวจรถเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะข้ามไปถึงตอนเนื้อเรื่องเลยนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีไม่กี่อย่างนะ ก็คือ ฆาตกรนะสำหรับ เนื้อเรื่องในบทที่สี่จะเป็นการฆาตกรรมนะครับ เราจะได้รับบทเป็นยอดนักสืบจิ๋ว โคตวยนะครับ ในการตรวจสอบหาฆาตกรครับว่า ใครเป็นคนฆ่า สมชายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ไปเลย เช็คหน้าก่อน หน้าเขาใครวะ หน้าโอเค เช็คชื่อ จูจูซุเซก ชื่อแปลกดีฮะ น้ำหนักหนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบกิโล หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทะเบียนก็คือ ฮะ นี่ไงเนื้อเรื่องมาแล้วครับ เดี๋ยวพี่ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมขอวินก่อน โมชิโมชิ
Wariszu,
<coughs>
utram dennaja ili gostinka će piti dvijet,
เช้านี้พบร่าง ของชายหนึ่งที่โรงเตี๋ยมหมีขี้เมาปกติสหายโซโรคินจะจัดการเรื่องนี้
samotni fundry kielskua da małaszy. Ordine incidente durowaris Sorokin. Naszewi padrodnicy estie adamestie.
คนของเราอยู่ ในที่เกิดเหตุแล้ว จ่าบิชิออฟ
Asze dogawry ze starszyną Bykowem, jego turo ala drobiny.
แนะนำให้คุณดูรายละเอียด รู้ราย ละเอียด อ๋อ เฮ้ย ฆาตกรรมครับ เกิดเหตุฆาตกรรมพี่ผมขอโทษเดี๋ยวผมมา เราต้องไปที่ไหนวะ เดี๋ยวนะ โรงเตี๊ยมหมีนะครับ ก็ไปทางแค่แรงงานแหละ แล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆ โอเค ผมเข้าใจละ พี่ผมใช้รถนะ เปิดวอล ไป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  เกิดเหตุฆาตกรรมครับ ตำรวจต้องทำหน้าที่ละ อ๋อ ถึงแล้ว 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 เข้าเข้าไป เข้าไป เข้าไป ดับเครื่อง เดี๋ยวลืมปิดวอล โอเค จ่าผมมาแล้วจ่า นั่นไงนั่นไง มาแล้วผมมาแล้ว
Wariszu, obare to es.
สวัสดีสหาย คุณมาที่เนี่ย สุกถูกพบโดยพนักงานทำความสะอาดที่ด้านหลังของอาคารน่ะ
Samietnik hundra mraku ać powrotny budnok.
ครับผม
My kontroluje to
เรารักษาความปลอดภัยที่นี่ คุณผู้ต้องสงสัยหกคนอยู่ภายในพวกเขาที่นี่
Madre insidia saju podrymnik. A da omytajete to trzasum rad.
ใช้ช่วงเวลาของฆาตกรรม อ๋อ ผู้ต้องสงสัยหกคนนะครับ
Szaprać, siem tropsaja, ać powrotny miro.
ตรวจสอบเบาะแสทั้งหมดและกลับมาหา ฉันไม่มีใครจะออกไป จากที่นี่โดยไม่รับ
Milicja wychodzi.
อนุญาตจากคุณ
To wy pozwolite.
โอเค สอบปากคำผู้ต้องสงสัย ค้นหาร่างกาย ค้นอาวุธสังหาร เขาบอกว่าศพอยู่หลังลานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ศพถูกพบโดยพนักงานทำความสะอาดหลังร้าน โอเคครับ ตรวจสอบศพก่อน ร่างกาย ชื่อย่อที่มองเห็นได้คือ วี เอ็ม นะครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ ขอเก็บมาก่อน คุยได้ปะ
Baduli mała szy.
เจ้าหนูน่าสงสาร
Jego estio talet chodina bracho.
เขาอยู่ที่ นั่นอ่ะสองสามชั่วโมงแล้วอ่ะ
Meno pazmyslać wy posukati mraku kipier?
เราคิดว่าเราควรค้นศพก่อนแล้วค่อยหาอาวุธสังหารที่ดี คุณมีไฟฉาย ยู วี ติดตัวไปด้วย
Lażno fundro i zali aróżnika.
อ๋อสองสองเลือด
Sabraźno wyarać fioletka migot.
รอยเท้าว่ะ ตามรอยเท้าไปก่อนไหม มีรอยเท้าไปทางนี้ครับ เดินตามรอยเท้าไปก่อน เขาอาจจะโยนอาวุธทิ้งไปแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเช็ดรอยเลือดไปแล้วด้วยนะครับ ไปไหนกันแน่วะ ผมว่าเขาเอาอาวุธไปทิ้งแน่เลย เฮ้ยเดินไปไกลจังอะ เฮ้ย นี่ไงอาวุธ มีดทำครัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ส่วนใหญ่มาจากครัวโรงเตี๊ยม โอ้ โอเคครับ เจออาวุธ เจออาวุธสังหารละ ถึงเวลาสอบปากคำผู้ต้องสงสัยนะครับ เราถามทุกคนได้เลยได้ปะ อ๋อ ถามทุกคนได้ อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค อ่ะ เปิดประตูไม่ได้วะ อ๋อ มาหน้าต่างนี่หว่าเมื่อกี้ นี่ประตู โอเค มีหกคนเลยเหรอ เยอะจัง งั้นเอาคนนี้ก่อนนะครับ ตีมัว เกิดอะไรขึ้นที่นี่
Padrodniki wychodzi meno ać pressaja.
คุณนำมา คับฉันมาที่นี่ ฉันควรจะอยู่บ้านกับพ่อที่ ป่วยในช่วงที่ท่านอาการแย่ลง
A ja madre ino papoać kwatiru heno špatne estio obračno.
อ๋อ
Eto zamietnik lišto radno podzemie.
ฉันพบว่าฉันพบว่าคนทำความสะอาดนี่น่าสงสัย มากเขาจ้องดูเราแบบ
Heno lišto cudačno patrzeć nas alam naja.
แปลกๆตลอดทั้งเย็นและพยายามดักฟัง คนทำความสะอาดเหรอครับ ห้องน้ำเข้าไม่ได้เนาะ เยเกอร์ เดี๋ยวนะ ชื่อย่อนาฬิกาคือ วี เอ็ม นะครับ วี เอ็ม วี เอ็ม คืออะไรวะ
Pastadennaja, meinota palku umiar, za to madre ili opiać.
เมื่อวานเราดื่มเหล้ามาก เกินไป แต่มีหลายเรื่อง เข้าให้ฉลอง โอ้ มีความสุขมากกับการเลื่อนตำแหน่งที่เกิดขึ้น
Olek lejno radny jać promotku, heno večta zbywołać madro deptaja.
ที่เขาต้องการใช้หนี้ให้ฉัน คืออะไรวะ
A ja nie znaję chudy i zali człowieka.
ฉันไม่รู้ว่าใครกันที่อยากให้โอเล็กตาย โอเล็ก <laughs> ชื่อแปลกๆไว้โอเล็ก เจ้าของร้านใช่ปะ บาร์เทนเดอร์
Пасамидная,
เย็นวานนี้ผู้ชายร่างบางจากร้านขายเนื้อเจอเรื่อง
Брахо малашия влезла складу, вашлитает эта попытка.
เบื้องลึกที่นี่
Не два специали.
ไม่มีอะไรพิเศษจนกระทั่งคนทำความสะอาดมา
Когда заметник подергаври или фундра да поворотник дно,
บอกฉันว่าเขาพบอะไรอยู่ด้านหลัง หน้าซีดขาวราวกับผีเลยล่ะ
его мадре ач папиру.
โอเค หมีนี่ไม่น่าเกี่ยวเนาะ เป็นสแตนเฉยแค่ศูนย์บาท คนนี้ชื่อ นี่ไง วาชินโมลิน คนนี้ปะวะ
Когда Олег porzucił asu, ja madre heno i zalić.
เมื่อโอเล็ กเตะแอลกอฮอล์ไปที่ฉันฉันรู้สึกอยากฆ่าเขา
Это
นาฬิกาเวนนี่อยู่ในครอบครัว
damry czasodnik jest menu familia ać geno.
ของฉันมาหลายชั่วอายุคน
A można, ja gawryć maczkomo, za to nie tapharać ile bydlo.
ฉันอาจจะพูดมากเกินไป ที่ควรแต่ฉันไม่มีทางทำร้ายไอ้หมอนี่หรอก
Poszło gawryć Adakimo.
คุยกับเตมือดีกว่าเขาทำตัว
Eno cudaczne maniero ili pasta dennaja.
แปลกๆเมื่อวานที่แล้ว เตมือ ใครว่าเตมือคนนี้ปะ นิคิตะ ชื่อแปลกๆเว้ย นิคิตะ สวัสดีครับ
My weszli taja topijać Olega pono.
เรามา เพื่อเฉลิมฉลองการเลื่อนขั้นของโอเล็ก เรา ทำงานร่วมกันมาสิบปีแล้ว
My spojem rabocaj iliotenka wiosyn.
ฉันไม่หลักเชื่อเลยว่าเขาตายแล้วอ่ะ
Eta pouwarić heno umrat.
โอ้ขอโทษด้วยครับ
A ja szurka eto sachajew bydlo kizali
ฉันแน่ใจว่าไอ้สารเลว ซาเทเย่ฆ่าโอเล็ก
Madra czolega wartny długo.
มีหนี้มากมายที่ต้องชำระ <coughs> เราคุยซ้ำได้ปะมันจะเหมือนเดิมไหม
Padrodniki wychody imeno ać pressaja.
อ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิม
A ja madre ili papo ać kwatiru heno špatny estio obračno.
<coughs> อ๋อ คนนี้คือคนทำความสะอาดนะครับ
Eto zamietnik liż toć radno podzrymnie. Heno liż to cudačno baczyć nas ala midnaja.
มีอย่างนี้มาจากห้องครัวนะครับ เป็นไปได้ว่าคนทำความสะอาดอาจจะเป็นคนฆ่าเองนะครับ แต่ว่า ผู้ต้องสงสัยนะครับ คลีนเนอร์
Eto ada cudaczne.
มันแปลก
Kagdym meno tonasite resztę.
เมื่อฉันไปที่ขยะโผล่ประตูโกดังมันถูกล็อก
Lišto
และกุญแจก็หาย ไป
ać magazin zawriet,
อ๋อ
ano otwiera kinieta. Pa, pa, paszlem okolo,
ฉันเดินไปรอบๆแล้วพบก็พบศพก่อนหน้านี้
a ta fumra eno umrak.
ฉันเห็นว่าคนตายได้ทะเลาะกับผู้ชายใส่หมวก
Pierwotny lišto,
เบเร่ขณะเล่นไพ่
kali pałaszy to zagawryć, eto tareb gesto, ino kara igraliczna.
หมวกเบเร่คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย หมวกเบเร่คืออะไรวะ เดี๋ยวทุกคนผมแป๊บหนึ่งนะ หมวกเบเร่ หมวกเบเร่ อ๋อ หมวกก๊อฟ หมวกก๊อฟ <coughs> ชายหมวกก๊อฟนะครับ ชายหมวกก๊อฟน่าสงสัยสุดละ นี่ไง หมวกเบเร่นะครับ หมวกก๊อฟ <coughs> เอาจริงนะว่าคนนี้น่าสงสัยมากเลย อ้าวเดี๋ยว วาซิล ทำไมชื่อเปลี่ยนวะ นิคิตะ ตีมัว ทำไมชื่อเปลี่ยนวะ เยเกอร์ วาซิล เอ๊ะ เมื่อกี้เขาไม่ได้บอกว่าชื่อวาซิลนี่
Когда Олег porzucił asu, ja madre heno i zali.
อ๋อ วาซิลโมลิน ใช่
Это дамри часотник есть menu familia ać geno.
วี ดับเบิลยู นะครับ เราส่อง
A można, ja говорить мачкомо, зато не тапхарять или быдло.
อ๋อ
Говорить Адаким.
คนนี้ติดหนี้เอ่อ
Это цудачне манеро или паста денная.
คน นี้นะครับ แล้วเรารู้แค่นี้เหรอ ทำไมหลักฐานมันไม่มัดตัวเลยวะ เราค้นตัวผู้ต้องสงสัยไม่ได้เหรอ
Wać estio wasza linia?
ปล่อยคอติมัว ปล่อยโปรติเกสบาร์เทนเนอร์ เดี๋ยวนะ โปรติเกสบาร์เทนเนอร์ โปรติเกสคือใครวะเนี่ย ต้องสงสัยมันไม่หมดอีกเหรอ โปรติเกส คนนี้ชื่ออะไร
Пастаденная, мы не пальку умеру, зато мадре или опять.
เยเกอร์ซาฮา ไม่ใช่นี่ชื่อซาฮา
Padrodniki wychody imeno ać Messaja, a ja madre papo ać kwatiru.
ติมัวคอ บาร์เทนเนอร์ นิคิตะ คนญี่ปุ่น
Мы вышли тая тупиячунега промутка.
อ๋อคนนี้นะครับ นิคิตะ
Мы спорно подсали
ทำไมบางคนมันเป็นชื่อต้นและอีกคนเอาชื่อท้ายวะ
вёсень.
มันดูยากเว้ย
Wać estio wasza linia?
คนชื่ออันเนี้ยน่าสงสัยก็คือ โมลิน คนนี้ชื่ออะไร ซาฮาเยฟป่ะ คนเนี้ย
Пастаденная, мы не та пальку умеру, зато мадре или опять.
ใช่ซาฮาเย ฟ ซาฮาเยฟมีติดหนี้นะ ครับ เดี๋ยว ปล่อยคีเนอร์กับ
Олег лейно latno ać promotku, eno večta spymuać madre.
อันนี้ก่อนแล้วกัน คีเนอร์เขาแค่
Wać estio wasza linia?
ปล่อยคีเนอร์ ตีมัว ลองดู
Wariszu, my poznać eto małaszy umrat ać sedim.
ตามคำบอกเล่าของผู้ทำความสะอาดแขกเขาออกไปจากอาคารก่อนเวลานั้น
Zametki gawryć eto naszemy gestie wychodu ać budno. Oni nie madre idu dalo.
พวกเขาไม่ได้ไปไกล มองหาร่องรอยในโรงเตี๊ยมดู
Fundro popitku mestiać gardenizona.
หาสถานที่ทำผิด กฎหมายในบริเวณสวน สวนนี่เหรอ เอ๊ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เงา แล้วหายังไงอะ อันนี้อะไรอะ บุหรี่ สูบบุหรี่ไม่น่าผิดอะไรเนาะ สวนซื้อสวนเนี่ยนะ โอ้โห แล้วคือแบบกว้างมากสวนเชี่ยนี่ เวลาเจ็ดโมงนะครับ เขาไม่ได้เข้าไปในโรงเตี๊ยมนะ ตามที่คีเนอร์บอก เพราะฉะนั้น เขาอาจจะมาแอบมาคุยกันข้างนอกนะครับ ทำไมมีเครื่องซักผ้าตัวนี้ด้วยวะ นี่ปะ อ๋อ โอ้ โอ้ ผมตัดสินใจผิดเหรอ
Wać estio wasza linia?
อ้าวแสดงว่าไม่ใช่เว้ย งั้นผมลองปล่อยบาร์เทนเนอร์อะ
Wariszu, my poznać eto małaszy umrat ać sedim.
อ๋อเหมือนเดิม
Zamietnik gawryć malaszewej get.
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ผมโดนดักตีเว้ย ตรงเนี้ยผมเข้าไปตรงนี้โดนดักตีผมว่าตรงนี้ใช่ละ ผมถือปืนไว้ก่อนดีกว่า <laughs> ทำไมกูโดนดักตีปะ ผมไขคดีพลาดเหรอ แสดงว่าคีเนอร์ก็เป็นผู้ต้องสงสัยที่มีมีดเหรอ แต่เรามีหลักฐานแค่มีดทำครัวกับนาฬิกาเองนะเว้ย คือนาฬิกามันก็รู้แล้วปะว่าใครเป็นคนร้ายอ่ะ แต่เราก็ไม่ได้ค้นร่างกายคนร้ายนะเว้ยเออผู้ต้องสงสัยอ่ะ โอ้ยยากว่ะอันนี้ยากจริง แล้วคือผมมองไม่เห็นเลยนะเว้ยตรงเนี้ยดู ไม่เห็นมีคนเลยเนี่ย ดูดิ เข้าไปคือกูตายเลยอ่ะ เข้าไปใหม่ตายปะ จ้าเอ๋ เอ้ยรอดรอดรอด ตรงเนี้ยจ้าเอ๋โอเคไม่มีอะไร แสดงว่าคนคนคีเนอร์น่าสงสัยมาก ปล่อยคีเนอร์แล้วกูตาย สอบปากคำต่อ อ๋อแสดงว่าตอนนี้น่าจะเปลี่ยนบทพูดเนาะ เฮ้ยคนที่ทำตัวไม่สุขอยู่ไม่สุขแล้ววะ
Мы садли ать будку,
เราอยู่นั่งโต๊ะใต้ศาลาและเหล้า
водка покончить.
หมด
Тимур пошел от шлавку до рабу.
เติมมือไปที่บาร์เพื่อรับขวดเหล้าและโอเล้งต้อง ไปห้องน้ำหลังอาคารเพราะห้องน้ำในบาร์ปิด
Тато Олег niby туле,
อยู่
ać powrotny budnok, это к najpotce zawriet.
อ๋อ
Jegor pospalić, a ja madry samotku ać Nikit.
เยเกอร์เผยหลับและฉันก็ถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังกับนิกิตา นิกิตานิกิตาเดี๋ยวเดี๋ยวขอหานิกิตาก่อนอ๋อนิกิตาถูกปล่อยไปแล้ว คีเนอร์ยังอยู่ ตีมัวตีมัว
Kagdy paszlo eta szlawko, a ja lišto z namietnika,
เมื่อฉัน เอาขวดมาฉันเห็นคนเอาความสะอาดเดินอยู่หลังตึกเหมือนเขา กำลังพยายามซ่อนอะไรบางอย่างไว้ใต้เสื้อผ้าของเขาอุ้ย
ila waszlo ać pawrotny budnok. Heno lišto skryć na nieczko et kapota.
ซ่อนอะไรไว้อ่ะคุยต่อเลย
Eto saju, kak gesti paszli ausidia,
เมื่อแขกย้ายมาที่คฤหาสน์ประมาณหกโมงเย็นพวกเขาก็ทิ้งสิ่งที่เลวร้ายเอาไว้
oni zostawica lejno burdoń.
ฮะ
Gaży meno wychodzi eto cigar.
ฉันออกไปสูบบุหรี่และเห็นแขกคนหนึ่งเดินไปด้านหลังของอาคาร
Lisztoć prowodnik szajadu ać pawrotny budnok.
ฉันก็คิดว่าพวกเขาเรียกตัวเองว่า เติร์โม
Rabotny oni gawryć jewu Timur.
เติร์โม คนนี้สินะ
Denia utram Timur zagawryć nas to my переместие аусида.
ในตอนเช้าเติร์โมแนะนำให้พวกเราเอ้ย ให้พวกเขา ออกไปข้างนอก พอฉันเพิ่งไปถึง ศาลาฉันก็หมดสติที่
А я пошла эту будку, ать трудная.
นั่น
Это месте менопработный омдлак. Когда обставку,
เมื่อฉันตื่นขึ้นมาโอเลนก็ไม่ได้อยู่ที่
Олег
โต๊ะแล้วแต่เราก็หาอะไรดื่มอีก
нимату этого стола. Зато мы, ну водка водка арать.
ห้องน้ำข้างหลังเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำข้างหลังก่อนอาจจะมีเบาะแสอะไรอีก ห้องน้ำข้างหลัง ข้างหลังมีห้องน้ำด้วยเหรอผมเพิ่งรู้นะเนี่ย อ๋อห้องน้ำนี่เหรอ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เปิด ยู วี ก็ไม่เจออะไรนะนี่ผมส่อง ยู วี ตลอดเลยนะเนี่ยคือพยายามอยากรู้ให้ได้ว่ามันมีอะไรบ้าง ตรงนี้มีอะไรต้องสงสัยปะ เราต้องปล่อยใครอ่ะคือคีเนอร์มันก็ยังน่าสงสัยอ่ะ แต่ว่าเตอร์มัวกับไอ้พวกนี้ก็ คือไอเนี้ยน่าจะหมดสตินะครับผมว่าคีเนอร์น่าจะเป็นคนร้ายวะหรือว่าไม่ใช่วะ อัน เดี๋ยว
Wać estio wasza linia.
งั้นเราเดี๋ยวลองปล่อยกับ ฮาเยสกับโมลีเนาะ
Atlista, my odkryli magazyn.
ในที่สุดเราก็สามารถเปิดโกดังได้คุณสามารถมองไป
Etma wymożności liż tutaj
ที่รอบๆที่นั่นได้แล้ว โกดังโกดังไหนอะ นี่ปะ โกดัง ไม่ใช่ไงอ๋อนี่ห้องน้ำเนี่ยเลย โดนดักตีปะเนี่ยกู โกดังอยู่นู่นนะ เข้าไปโดนดักตีแน่นอน กูปิดก่อนเลยแล้วกัน ไม่เห็นมีอะไรต้องสงสัยเลยเหล้า เฮ้ยเอกสาร โอ้ยเจออะไรเอกสาร ไม่เห็นมีอะไรเลย ออกทางออกลับเหรอ อย่าบอกว่าคีเนอร์เป็นคนร้ายอ่ะ รองเท้าเฮ้ย เสื้อกับรองเท้าเก่านะครับ ก็อาจจะใช้อันนี้แทงเพื่อให้แม่รอยเลือดติดตัวนะครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย โอเคครับผมไปดูฝรั่งมาแหละ มันมีนี่ โอ้โหคือ คือผมเดินหาตั้งนานอ่ะยิงถังแตกไปสองถังยิงขวดไปหลายขวดเลย แม่งอยู่ตรงนี้ โอ้โห ผู้บัญชาการตามคำสั่งของคุณฉันรู้เรื่องโอเล็กบ็อกดานอฟแล้ว ฉันจะยืนยันความสัมพันธ์ของเขากับ เค จี พี อะไรกำปั้นโลหิตอะสนิสต้องตายวันนี้ อาคาริตันที่เป็นอิสระจงเจริญตีมัว อ้าวตีมัว คุณถูกจับข้อหาฆาตกรรม ทำร้ายร่างกายและพยายามฆ่า พวกของมีคมแล้วก็ เอ้ยผมจำไม่ได้ว่าอะไรอะไรไม่รู้เยอะเกิน ตีมัวคุณถูกจับ
O bar, eto arać meno, zato nie ta piewo smutla eto ordyny kaputni.
เอาล่ะฉันเอง อย่าสงสารมันเลยมันเป็นแค่ลูกส นิช
Powratni takowych bydlok mena paniczka ać wielkomoratni, estio ili zakutniki.
ปล่อยสารเร็วๆนี่ ภรรยาของฉันและผู้บริสุทธิ์จำนวนมากต้องติด คุก
Eti szpatno prawiteli ilio arodniki verseba,
ระหว่างที่เลวทรามนี้ทำให้คนเป็นศัตรูสำหรับผู้ที่ยอมจำนนมีโทษ
którób maczko akristkov eto żywatka.
ให้กับกำปั้นโลหิตเพียงอย่างเดียว เท่านั้น
Ać który spasnowy krwawofista madre eno pokuta.
เอาแต่พี่ฆ่าคนเลยนะ พี่ พี่ฆ่าคนเลยนะ ว้ายังไงดีวะ คือเขาฆ่าคนอ่ะ คือคุณฆ่าคนเนี่ยก็ผิดปะวะ คุณเป็นฆาตกรนะเว้ย โทษทีอะพี่มาจับ
Rewolucja atma aczniu, wynieta wstanowku nas!
การปฏิวัติได้เริ่มขึ้นแล้ว <coughs> แกน่ะ อยู่ฉันไม่ได้หรอก <laughs> เอานี่กูเหรอวะเนี่ย โอ้ยเขาสวนว่ะ ด้วยความสิ้นหวังตีมัว เอามีดที่ซ่อนออกมาจากรองเท้าเวียงเสียคุณ โอเค เขาค่ารัฐบาลได้แปดร้อยเหรียญ ขอบคุณครับ ไม่ใช่แต่กูอยากได้เงิน โอเค มาตรวจรถต่อดีกว่า เอา
Two thousand years later.
นะครับ ใครที่ ดูในตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับนะครับ จะได้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม นี่เป็น chapter ที่สี่แล้วนะครับ chapter ที่ห้า หกก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะนี่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ เราเข้ามาทำงานวันแรกวันที่ยี่สิบหกนะครับ ผ่านมาสามวันละ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอ้โดนหักตังค์อีกสองร้อยห้าสิบเหรียญ โอ้โห แม่งเอ้ย